Skibidi Toilet จากคุณดาฝักบัวแป๊บหนึ่งผมขอไป เอ่อ มาเลยครับเพราะเออ ที่นี่ที่ไหนที่นี่ แม่งโคตรตึงเลยวะ เฮ้ยมาให้เพื่อน นี่มันคือฐานทัพของคาเมล่าอย่างนั้นแหละ คาเมล่าสามจุดศูนย์ยังไงล่ะเพื่อน อ่าฮะที่นี่มันคาดจริงแค่นาย ฉันว่านายลืมพวกของนายนะ นี่มาส่งแล้วจ้า อะไรอ่ะ นั่นน่ะเพื่อนของนายใช่ไหมเหมือนนายไม่สนใจพวกเขาเลย <laughs> และจำเอาไว้นะพวก ฐานทัพของพวกนาย ก็เหมือนฐานทัพของพวกฉันน่ะนะ เรียกอะไรของมันนะ เออ อืม เออฮ่าฮ่าไปแล้ว อืมขอแดกเหล้าแป๊บเออแต่เหล้ามันไม่ดีนะครับ ผมแดกไม่ได้เพราะผมไม่มีปากนะล่ะ เตรียมตัวรับแรงปะทะ ฮ่ามาแล้ว ยึบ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 หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ยหนีไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไม่รอกูเลยเพื่อนรอก่อนดิ เฮ้ยไม่ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว ผมขอไม่สนใจเสียงทีวีแมนที่มันพูดตอนนี้แล้วกันนะครับ เออเออ เอออะไรนะ นี่มัน ทีวีแมน ซากศพของเพื่อนฉัน แสงอะไรวะนะ ไอทีวีแมนก็พูดอยู่นะ ผมไม่สนใจแล้วกัน เออเพื่อนฉันตายหมดทุกคนเลย ทำไมกัน ที่นี่มันเละไม่เป็นชิ้นดี ทำไมอะเฮ้ยอะไร ฮะฮะฮะ นี่นะยิงก่อนเปิดก่อนได้ปูดด้วย นี่แน่เปิดก่อนได้เปิดเหรอ ได้ปูดจริงๆ คาเมล่าตายเลย อื้อหือสวัสดีครับนี่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหแม่ง เอ้ยมึงดูนี่ดิหัวไอเอสเตอร์โคตรเท่เลยว่ะ อืมปืนมันก็เท่เหมือนกัน อืม ไปเลยเพื่อนโอเค ฉันนำนะ อืม อะไรอ่ะเฮ้ย ไล่หลังเฮ้ยอาย และนี่ก็คือฐานทัพของพวกเรานะครับฐานทัพของทีวี อยู่ใต้ดิน ของสหรัฐอเมริกา ผ่านไปเถอะผ่านไปเร็ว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 ผ่านไป <laughs> พวกเรายึดครองประเทศนี้ได้แล้วใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้ว และพวกเราก็จะเป็นตัวตึงที่จะฆ่าไททันทีวีแมนด้วยแหละ <laughs> จำกูเอาไว้ไอ้คนที่มันตายอย่างนั้นน่ะ เจ้าอืมว้าวว้าว ฮึบอืมเฮ้ย รถถังไปแล้วจ้ะโอ้โหแม่งโคตรตึงเลย ไปกันเถอะ โอ้ย โอ้ ดูนั่นสิ พวกเขากำลังเดินทางไปสิ่งที่มันผิด แต่ฉันไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น พวกเขาขาดผู้นำที่มีศักดิ์ศรีไปนั่นคือไททันคาเมล่า ซึ่งถ้า จะทำไม่ได้ก็คือเราควรที่จะต้องให้ไททันสปีกเกอร์อัปเกรดเสร็จก่อน ไม่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ฉันจะออกไปเพื่อควบคุมพวกเขาให้มันดีกว่านี้ ไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้านายออกไปนายก็อาจจะโดนพวกมันลุมจนนายนั้นบาดเจ็บและก็อาจจะเป็นคนพ้องของพวกมันได้นะ ใช่ใช่แล้ว โอเค งั้นถ้างั้นฉันก็จะดูไอทีวีจอแบนนี่ต่อไปแล้วกัน เฝ้ามองพวกเขา ความชิบหายได้เริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยโย เออ โอ้กล้องใต้น้ำเป็นไง พี่เท่เป็นน้องกล้องใต้น้ำอ่ะเฮ้ย อืม มาแล้ว เอ้ยลงไปก่อนนะเซนทิสกับไอ้น้องสเปนสเปเดอร์ โอเค ที่นี่มันอะไรกันนะ โศกนาฏกรรมหรืออะไรกันแน่ ไม่มีแต่ เออซากปรักหักพัง กับเศษซากคาเมล่าเต็มไปหมด ฮะ อะไรน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ ไปแล้วจ้า หึอะไร ฮึบ อยู่ไหน ไม่มีเฮ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดฉันเห็นเพื่อนของเหมือนเพื่อนผงนาย อยู่แถวนี้นะ เขาช่วยพวกเราเอาไว้ แต่ว่าฉันต้องการหนีออกไปจากที่นี่ กลับไปที่โบสถ์นั่น เฮ้ย เราต้อง ที่นี่มันมีแต่ไฟ เราต้องหนีออกไปแล้วเว้ยคุยอะไรกันอยู่ มึงตอนนี้เอ้ยไอ้สัสเออกำลัง เออ พูดกันเยอะ จำไม่ได้เลยคือเรื่องอะไร เออตายเพียบเลย มา ตามมาเออ ฉันเพิ่งเห็นภาพ ที่มันน่าเกลียด อะไรวะเนี่ย ขอไว้อะไรกับพวกนายด้วยนะ ลาคนกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่า ตัวบ้าเลยวะน่ะ หืม หืม หืมมาได้ฟันเร็วอืมยิงไปหนึ่งสองสามสี่ อืมนี่ไงฟันอืมล่อหนาอืมมาไม่โดนอีกอืมเอาไปกินอ่ะ กูก็ชนได้เหมือนกันนี่มึงตายก็เออ ไว้ สุดล่อมาแล้วครับพอดีขอตัดก่อนนะครับ แล้วก็ยิงไปอีกทีไอ้มึงจะโล่ล่อไปขนาดไหนไอ้เมื่อร้อยตูดอือเอ้ยไอ้เหี้ยสว่านกันร้อยตูดก็มันจะมีคนอะไรอืมอะไรเออเออเออขอน้ำผลไม้หน่อยนะครับอือหือพอดีพี่เป็นพี่กล้ามปูขาพี่มันก็ตึงอ่ะอืมเด็กแบบแม่ง เย้โย่เพื่อนมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยทำไมมึงถึงจะยิงกูล่ะ โย่พวกเราช่วยมึงนายเอาไว้นะ เย่ใจเย็นก่อนพวก ฉันไม่ได้มาฆ่าใครและไม่ทำมาทำร้ายพวกนาย ฉันจะมาเป็นพันธมิตรกับพวกนายนะ เข้าใจไหม เป็นเพื่อนกันเถอะนะ เออเออคุย และนายจะรู้ว่าพวกเราทำอะไรได้หึอะไร เตรียมการรับแรงปะทะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่ตายเด้อ เอ้ยอะไร เอ้ยมาแล้วครับผมเป็นดีเจโอ้ย แล้วกูก็คือน้องสไปเดอร์เอ้ย เม เยอะ เอออะไรอ่ะ ฮิฮิโอ้ยเออ โอ้เพลงไม่โคตรมันเลย ฟังไหมเพื่อน มาแล้วจ้าฮะอะไรอ่ะเออสวัสดี อืมอะไรอ่ะ ยังไม่ตายวะ เออเหี้ยเหี้ยเหี้ยไปนู่นเออ จะไม่ได้ทำอะไรเลย อืม อืมอืมเยี่ยมฮ่าฮ่าฮ่า let's go เอออะไรอ่ะไปเลย ไปแล้วอ้ายอ้ายอ้าย อ้าย เฮ้ยต้องช่วยก่อนไหมนะ ไปช่วยก่อนลอยหลัง ว้ายไอ้เหี้ยลอยหลังก็ เอออย่า มึงโดนกูแน่เออ อะไรอ่ะอ้าย นี่แหละเฟียงโอ้โหพี่ไม่โคตรเท่เลยว่ะพี่ ไม่ต้องห่วงไอ้น้องพี่ไม่โคตรตรึงไปก่อนนะพระฮะอะไรตก แล้วนะ ขอเสื้อก่อน โอ้โห เขาเป็นใครคนนี้แน่ๆโอ้ยเอ้ย นี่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  เออหยุดนี่นี่หยุด อะไรกับ ไปนู่นอ้าว แม่งต้องมีสต็อปเอาไว้ด้วยนะให้ แหละตาย เอออะไรอ่ะ ผมเป็นเลเชสคาเมล่าแมนไอ้นี่นี่เลชิดอะไรล่ะโอ้จ้าไอ้ โลกแตกไอ้อะไรนี่แหละ ดาบภาษาอะไรของมึงไง ดาบภาษาเลือดยนต์ยังไงล่ะครับ สวัสดี ผมเป็นเลเชสคาเมล่าแมนเองครับเฮ้ยเลเชสดูนั่นสิ ไม่ต้องห่วงครับไม่นี่นะครับนี่ครับโป้ครับเป้งครับแป้งครับไอ้อ้าอ้อยโป้โอ้ยมีโล่นะครับ มันคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ เอ๊ะอะไรอู้ สุดยอดไปเลยครับ เอ๊ะเป็นไงใส่หูแมวด้วย เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งปัญญาอ่อนตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะนี่แน่อ้าวไอ้เหี้ยสตันอ้ายอะไรอ่ะไอ้อะไรติดหูอ้า คิดว่าหูฟังชนิดใหม่นี่ไงมานี่อ้ายเอ้ยมานี่อ้าย เอาไปกินอ้าเออ เอ้ไม่น่าเชื่อกูแพ้ผู้หญิงอ้า เก็บตกได้สวยเลยครับ น้องพันเจอร์วูแมน อืม อืม <laughs> สวัสดีเพื่อนอืมเป็ดเก่า <laughs> เฮ้ยเจ๋ง อืมไปแล้วอืม อืม อ่ะสวัสดี อะไร จับมือฉันสิลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา มาเริ่มเหมือนกัน รับทราบ อืม <laughs> ไปกันเถอะ เยี่ยม โอเค เยี่ยมเหมือนกัน อย่าเพิ่งมาสวิตเรียกอะไรกันตรงนี้ สกิปปี้กำลังบุกไอ้พวกแอตโตมันกำลังมา เฮ้ยเฮีย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มาดิโป้ว้ายอ้ายอ้ายอ้าย เนี่ย ไอ้เฮียจะกูก็ไม่ลบเลยเจอกูไอ้สัตว์มานี่ลูกจ๋ายิงแม่งเลย ไอ้ ตรงนั้นมีคนได้ อ้าย ยังไม่เจอไมเคิลแจ็คสันขอไปสามอ้าย โอ้ ฮะ เยี่ยมเลยน้องพันเจอร์บูแมนอ่ะ พันเจอร์บูแมนเนาะ อ๋อหอหน้านี้ เออเออเพิ่งลุกมาได้เมื่อตะกี้กูกลายเป็นลูกขนุนเก่งเก่งเก่งเลย นะน้องพันเจอร์บูแมนตัวติดไฟอ๋อเหรอเออนี่เป็ดเป็ดเป็ด อืมมึงเจอกู เจอกูไอ้เหี้ย บอกคิดว่ามึงจะทำอะไรกูได้กันเลยเจอนี่นะเออ นายคิดจะทำอะไรของเธอน่ะ ไปฐานกับฉันอยู่นี่แล้วนะ เอออะไรกันน่ะ รีบกลับไปซะ ที่นี่ไม่ใช่สนามรบของพวกนาย ที่นี่มันคือสนามรบของแอสเตอร์และผู้มีพลังแข็งแกร่งเฮียไม่ได้พูดเลยเอาคืนไปให้กูได้เอาจริงมั่งเถอะ อืมแค่นี้ก็แค่ยังแค่ในถึงสะกิดแค่นั้นแหละนะ นี่นะ เฮ้ แม่งโดนนี่ไปเลยเออ จิ้มเอ้ยอะไรของมันอ่ะเฮ้ยเล่นอะไรมึง กูไม่ได้เล่นเฮียอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม เออไม่เข้าใจละนี่นะ เออ มันก็ไม่ได้มีใครทำมึง ไอ้ไอ้ ดูแล้วไอ้ บินเร็วก็บินเร็วโอ้ยหัวกูเอ้ย นี่เฮ้ก็เป็นกองแน่ๆ ลำแสงกูมันดูเก่าขึ้นนะ ใช่กูไงได้ ไอ้สัตว์กูไม่ได้คุยกับมึง เอ้ย อะไรอะ แกทำอะไรฉัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันน่ะนี่แน่ นี่แน่แน่มึงมันแน่มามอบอ่ะ อย่า เอ้ย อะไรอะ หัวจะนาย นี่ไง มึงเจอแน่ ไอ้กูขอโทษไม่ต้องขอโทษกูไม่ได้มีสิทธิ์ให้มึงขอโทษ หนีไปตามที่ไอ้นั่นมันบอกไม่งั้นพวกนายตายกันหมดแน่ และจำไว้ ว่าที่นี่ไม่ใช่สนามรบ มันก็เคยพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ มันก็ไม่ใช่ที่สำหรับแกไอ้ มันก็ไม่ใช่ที่สำหรับแกเหมือนกันแหละ มันนี่ ขมู เออดิเจ้าโอ้ยเหี้ยดิเจ้าโอ้ เจอนี่เย้ เลสบีมเลสบีมพอมึงอะกระจกกูแตกแล้ว ฮ่าฮ่าเลสบีมเลสบีม อะไร หยุดนะอย่าทำเช่นนั้นดิไม่เอา เอ้ยตายไปซะเฮียแค่เศษขยะ เสียงเคร่งแกว่าเพื่อนฉันว่าอะไรนะเศษขยะ เสียงเคร่ง มันไม่ดีตรงไหนเขาก็แค่ทำตามหน้าที่และแกก็แค่เป็นสับปะรดปั่นสำหรับฉันมันก็ซ้ำซ้ำมันเล็กก็แตงโม ได้ เออ หืมเขาตายไหมนะ ไม่ตายก็ไม่เหลือ ก็ตายแล้วล่ะ หืม โอ้ ไม่ดีเลย เรากำลังแพ้อย่างย่อยยับ โอ้ยให้ตายเถอะ ไม่มีผู้ต่อสู้ที่มันสมน้ำสมเนื้อเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยแสบหน้ามาแล้ว โอ้ยตายเถอะไม่มีผู้สมน้ำสมเนื้อเลยผู้ต่อสู้ใช้ไปไหนกันหมดฮะอะไรอะ หลอนลูกพี่กูเด้ เมื่อกี้มึงบอกกูว่าอะไรนะ ไม่สมน้ำสมเนื้องั้นมึงก็เจอกูนี่ไอ้สัส ได้เวลาฟัดกันแล้วไอ้ทีวีแมน ก็เออเออขโมยขโมยแล้วกันนะครับผมไม่ยุ่งนะครับ ไม่ยุ่งเหรอมันนี่เออโอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ นี่ มีโล่ก็เหมือนเปล่าประโยชน์โล่แกน่ะมันไม่มีอะไรดีหรอกเออ แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันเออ เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออโอ้ย ไอ้เหี้ย จอลูกบักคำโป้ ลูกบักคำกูก็รับได้เหมือนกันแหละเออ เอาไปกิน โอ้กาโอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเลนหน้าจอกูโอ้โอ้โอ้เบอร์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  เฮ้ยแก ทำได้เจ็บแสบมากเฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยเอออันนี้ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งทีตายโดนซัดอ้อยโดนซัดอีกแล้ว โลแกก็มือมัน อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้ปืนแล้ว ข้อหลังแพทย์ลูกประคำ รอบสองไอ้เหี้ยหน้าจอโก เออ แกก็เอาอาวุธของข้ามาใช้รับทำลายข้า ใช่ทำไมไอ้กากไอ้กากกะลี แกกล้าจะฆ่าข้าข้าไปแหละงอน อะไรนะไปได้ก็ดีแล้วแต่ กูแทบจะตายห่าอยู่เลย ไปแล้วคอแห้ง นายใครบอกว่ากูจะไปจ้าเอบองดิงอ่ะ กินไม่รู้ขนุน โอ้แกน่าเออ คิดว่าเออ แกจะเอาของของพวกข้าไปใช้แล้วมันจะอือะไร เออ เออของของข้ายังวันยังคำ เออน่าจะกูแตะไปครั้งที่ห้าเว้ยครั้งที่สองเว้ย แล้วมึงรู้ได้ไง โหโหโหน่าสมเพชแค่นี้ก็จะตายหายไปแล้วไม่ก็ตายไปแล้วสินะ อ้อเออตากู แทงไปก่อนมั่วซั่วแล้วกันเอ้ยเหี้ยนะโอ้โก กลายเป็นก้อนขี้หมาเดินได้เลยนะมึงนะ แต่ยังไงมันก็ทำอะไรกูไม่ได้อยู่ดีถ้ากูไม่ลูกน้อง
พ่อเดี๋ยวลูกน้องผมตายกันนะ
อะไรนะ
เฮ้ยมันไม่ไหวจริงว่ะไอ้ตรงนี้แม่งโคตรน่าเกลียดเลย
กินไม่ดีดอบดอบดอบ yes yes กูมาแล้วเว้ย มึงเจอนี่เอ้ย อ้า missile โจมตี อ้า
missile เลยอ้า ไอ้โลกใบนี้ช่างโหดร้าย ยิงงาม
เอองามไม่โดนอีกอ่ะ มานี่ดิ ด็อกเตอร์มาแล้ว
ว้าย ตู้ตายตู้ตายแล้ว
ไปนะเพื่อนตู้ แกคิดว่าแกจะทำอะไรอ่ะ ดูนิ่งๆและอย่าสะบัดคำนั้นออกมา แกในแค่เศษขยะเดินได้แค่นั้นเลยนะ ไอ้ที่มีมันกระจกกระจอก I am G-Man เออโอ้ G-Man นายมาที่นี่ทำไมกันฉันคิดว่านายจะทรยศพวกเรา ใช่ถึงฉันจะทรยศแต่ฉันก็ไม่ยอมทิ้งเพื่อนเก่าไว้ที่นี่หรอกนะ มึงบ่นอะไรของมันวะ แต่นั่นก็แค่เศษขยะและผู้นำก็ต้องโมโหแน่ที่นายมาทำอย่างนี้กับเขาฉันสัญญาเลยว่าเขาจะ เขาจะฆ่านายจีแมนโอ้ดีนี่ฉันว่าฉันไม่ต้องต้องไปทำอะไรกับเขาแค่ฆ่าเขาก็พอละเออไอ เอออ๋อเออเออหมัดซุปเปอร์สักอย่างเออมึงก็โดนนี่เออฉันมีแค่หืม ผู้นำเขาจะฆ่านายท่านนายกเขาจะฆ่านายและนายจงตาย <laughs> นั้นแล้วก็ไปสู้กับกูที่สังเวียน ก็ไปดิวะ
เฮ้ยมาแล้ว มีอะไรให้ช่วยเหรอ
อืมฉันรู้สึกว่าอะไรเวลาเข้าสังเวียนใหม่แล้วสิ รีบหนีเร็วคาเมล่า โอเครับทราบ มาแล้ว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  เอออะไรนะ ทีวีแมนกลับมาแล้วเหรอ โอ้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 ย ไม่ไหว ไม่ไหว ไงฉันบอกแล้วเดี๋ยวไงก็โดนตบ ทำไมนายถึงไม่ฟังคำฉันสิล่ะ นายก็อยากได้ไอ้สิ่งนี้นักหนาไม่ใช่เหรอ ทำไมนายไม่เอามาซะล่ะเอาไปสิ นี่ ฉันรู้ว่านายไม่ค่อยชอบอย่างนี้ ถ้าเดี๋ยวทำไมประตูของนายมันไม่ปิด เดี๋ยวฉันฉันไม่ชอบเลยนะเนี่ย อะไรอะทำไมเออเอ้ยอะไร เฮ้ยไหนขอดูหน่อยเร็วเร็ว ฉันบอกเลยนะว่าถึงฉันจะเป็นเอสโตที่ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่แต่ฉันก็ยังมีพลังที่สามารถควบคุมเวลาอย่างนี้ได้ และเช็ดขออกรอ ข้าบอกเลยว่าพวกเจ้าต้องตายขอท่าน โง่ ทีแมนมันมีอะไรสักอย่างกำลังพุ่งมาหานายฉันรู้แล้วเอออย่ามาเข้าเอออย่าเข้ามาใกล้ฉันอ่ะเออฉันสู้ต่อไม่ไม่ไหวแล้วฉันหมดเรี่ยวแรงนี่มันเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุด
เข้าไปกูมา มันคืออะไรวะเนี่ย
โอ้เออต้องรีบสู้แล้วไม่งั้นมันฆ่าพวกเราแน่เออ
ไอ้ตาก็ไอ้ไอ้เป็นก็ไอ้
ไอ
ไอ้
เออลงแบบนุ่มนวล
อย่ามันลงกับมันลงนวลอีกนะไอ้
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้
เออร้อนไหมล่ะ
ไอ้ร้อน เอ้ยไอ้นี่ก็ร้อนนะวะเนี่ยแบก
โอ้ย อะไรนะนี่มันเครื่องติดตามพร้อมระเบิดนี่นะ เว้ยละมันมีระเบิดพร้อมกับเครื่องติดตามอยู่ในตัวมัน ตูมเออ กูก็คันเลยทันกู โอ้อะไรนะ ข่าวด่วนมีสิ่งแปลกปลอมกำลังขึ้นมาอยู่บนฐานทัพของเรา ตาแดงแดงฉันจะดูเธออยู่มองกลายเป็นโกคัน ตู โอ้โอ้ แกนวาร์ปเปิดทำงานชั่วคราว วาร์ปทั้งฐานไปที่สถานที่ใหม่ ทำงาน โอ้
เย้ผมรู้สึกดีมากเลยค่ะได้วับแล้ว
น่าไปเป็นอะไรของมันวะน่ะ อืม เฮ้ย ที่ของฉัน จบสิ้นไปแล้วเซนทิส อืม ไม่เป็นไรนะ ฉันรู้มันไม่เป็นไร อยู่ดีกระดากเฉย สถานที่นี้คือสถานที่ที่ไทย ที่เผ่าพันธุ์ทีวีแมนนั้นได้อยู่เป็นแต่ปัจจุบัน วาร์ป ฐานสมบูรณ์เออเออ ฉันไม่ค่อยดี ใช่ โอ้โอ้แต่ภาพมันที่ตรงนี้กันเลย เออ อืม โอ้ ไหนบอกฉันมาสิว่าการทรมานในชอบหรือเปล่า นี่ก็แค่การทรมานจิบจบจิบจ้อย ใช่ แต่นี่ก็แค่ลืมตัว เป็นลูกขนุนฉันไหน ลงมาสิ อะไร เขาเล่นอะไรของเขาน่ะ อะไร เสียงดังเกินนะ เออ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 แกนแกนกลางของฉันมันกำลังโดนควบคุมฉันจะเอาไม่อยู่หรอเออไม่ เอา โอ้ นามใหม่ของนายคือ Watchman of the เป็นไงล่ะกำจัดเขาซะ เพื่อเป็นการนับถือ เขาไม่ล่าออบเลย และนี่ก็คือการสูญเสียครั้งใหญ่ของฝ่ายพันธมิตร นั่นก็คือไททันทีวีแมน และกระถานของพวกเขา ทำให้พวกเรานั้น ได้ทำให้พวกแอสโต ได้รู้จุดอ่อน และก็จบไปแล้วกับการ
พากย์ไทย Skibidi ตอนแรกนั่นเอง บ๊ายบาย